2 เทคนิคใช้เงินให้คุ้มฉบับครูพิชชา ข้อที่ 1 ค่ะ ครูจะให้ความสำคัญกับเวลามากค่ะ อะไรที่ซื้อแล้วอะไรที่ลงทุนแล้วประหยัดเวลานะคะ ครูจะยอมเลยค่ะ เพราะสำหรับครูนะคะ เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ และครูรู้เลยว่าถ้าประหยัดเวลานะคะ ครูจะสามารถไปสร้างรายได้สร้างประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะ เช่น มือถือเครื่องนี้ค่ะ มือถือเครื่องนี้นะคะสำหรับครูเป็นตัวทุ่นเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันทำให้หน้าใส <laughs> ทำให้ครูไม่ต้องลุกขึ้นมาแต่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะอัดคลิปนะ ก็ทาลิปสักหน่อย เขียนตาเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถอัดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการทุ่นเวลาไปได้มาก และเมื่อครูมีเรื่องดีๆนะคะ อยากที่จะแชร์ก็สามารถหยิบขึ้นมาแชร์ได้เลย ไม่เสียเวลาในการแต่งหน้าค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการลงทุนกับระบบค่ะ ครูจะลงทุนกับระบบแอปพลิเคชันในการทำงานของทั้งครูและทีมค่ะ เพราะเมื่อมีแอปพลิเคชันมีระบบแล้วนะคะ ยอมเสียเงินแต่ว่าทีมทำงานได้ง่ายทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทั้งทุ่นเวลาของครู ทุ่นเวลาของทีมนะคะ และแน่นอนทำให้ครูมีเวลาไปสร้างรายได้ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เวลาที่ครูเลือกซื้ออะไรนะคะ ของสิ่งนั้นจะต้องมีประโยชน์ full option ค่ะ มากกว่า 1 อย่างนะคะ เช่น เวลาที่ครูซื้อโซฟานะคะ โซฟาสำหรับครูก็จะต้องแปลงกายไปเป็นเตียงได้ด้วยนะคะ จะไม่ใช่โซฟาอย่างเดียว โซฟาของครูจะต้องมีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ เพราะเวลานั่งทำงานนะคะ จะได้สามารถชาร์จแบตชาร์จมือถือไปได้เลยค่ะ เช่น โต๊ะกินข้าวนะคะ จะไม่ใช่โต๊ะกินข้าวธรรมดาค่ะ โต๊ะกินข้าวของครูนะคะ จะต้องพับได้เมื่อต้องการใช้พื้นที่น้อย ขยายได้เมื่อต้องการใช้พื้นที่มาก สามารถวางของได้ เก็บของได้นะคะ เพราะฉะนั้นของที่ครูเลือกใช้ทั้งหมดรอบตัวนะคะ จะต้องเป็นของที่ multi-function ค่ะ ก็คือของชิ้นหนึ่งนะคะ สามารถทำได้หลายรูปแบบ นั่นทำให้ครูตัดสินใจซื้อ และพบว่ามีประโยชน์และคุ้มค่าเงินมากๆเลยค่ะ 2 เทคนิคนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่ครูเลือกใช้ คุณลองนำ2เทคนิคนี้ไปปรับใช้นะคะ เห็นไหมคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเกี่ยวกับการเงินทั้งสิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าคุณเลือกของนะคะ เมื่อลงทุนไปแล้ว ใช้แล้วนะคะ สามารถประหยัดเวลาทำให้คุณไปสร้างรายได้ได้ หรือเลือกใช้ของที่เป็น multi-function ของชิ้นหนึ่งนะคะ สามารถทำได้หลากหลาย คุ้มค่าคุ้มราคา และทำให้เรื่องการเงินรอบๆตัวกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ บ๊ายบาย ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กด save หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ LINE @ครูพิชชา @kru.pitcha